ไปดูฟุตบอลชายในรอบชิงชนะเลิศนะครับเป็นการพบกันระหว่าง Indonesia เจ้าภาพกับ Malaysia แชมป์เก่านะครับโดยแฟนบอลชาว Indonesia ก็พร้อมใจกันใส่เสื้อสีแดงเข้ามาเป็นกำลังใจเจ้าถิ่นกันเต็มความจุของสนามนะครับแล้วก็มีแฟนบอลส่วนหนึ่งนั้นไม่สามารถเข้าสนามได้ด้วยนะครับรอคอยมาถึง 20 ปีนะครับสำหรับเจ้าภาพ Indonesia เริ่มเกมได้ 5 นาทีนะครับกุณวานดไวคาโยครับทำประตูให้เจ้าถิ่น Indonesia ขึ้นนำก่อน1-0 เฮกันทั้งสนามนะครับสำหรับเจ้าภาพ Indonesia แต่ว่านาทีที่ 34 ครับ Malaysia ก็ตีเสมอได้สำเร็จจากโมฮัมหมัดปูตราโอมาครับ จบครึ่งแรกก็เสมอกันอยู่1-1 ส่วนในครึ่งเวลาหลังครับทั้ง2ทีมก็ผลัดกันทำเกมบุกแล้วก็มีโอกาสยิงประตูหลายครั้งนะครับแต่ว่าไม่สำเร็จครับจบเกมเสมอกัน 1-1 ต่อเวลาพิเศษอีก 15 นาทีก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับต้องดวลจุดโทษตัดสินแล้วก็ปรากฏว่าเป็น Malaysia ครับที่ยิงแม่นกว่าครับเอาชนะไป4-3นะครับนี่เป็นสกอร์การดวลจุดโทษแล้วก็รวมผลในเวลา1-1ก็ทำให้ Malaysia เอาชนะไป5-4นะครับก็ดับฝัน Indonesia เจ้าภาพแล้วก็ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จนะครับสำหรับเสือเหลือง Malaysia ครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะต้องบอกว่า ในรอบแรกเนี่ยเอาชนะทีมชาติไทยมาได้ทั้งคู่นะครับสำหรับ Malaysia แล้วก็ Indonesia ด้วยนะฮะทีมชาติไทยของเราก็อกหักไปนะครับก็ต้องดู Malaysia ชิงชนะเลิศกับ Indonesia นะครับสำหรับปีนี้นะครับส่วนอีก2ปีข้างหน้าก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะฮะว่านักเตะทีมชาติไทยของเรานั้นจะสามารถ กลับมาทวงความยิ่งใหญ่เป็นเจ้า seagame ได้หรือเปล่า ยิงแม่นกว่าจริงๆครับสำหรับเสือเหลือง Malaysia นะครับแล้วก็เอาชนะในการดวลจุดโทษไป4-3เข้ามาชมกันเต็มความจุของสนามนะครับสำหรับแฟนบอลของ Indonesia แล้วก็มีบางส่วนเนี่ยที่เข้าไปในสนามไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีเหตุที่ต้องบอกว่าเป็นเหตุแห่งความเศร้าของแฟนบอลชาว Indonesia โดยแท้จริงนะครับเพราะว่า ในขณะที่นักเตะของพวกเขานั้นไม่สามารถที่จะคว้าเหรียญทองได้นะครับแต่ว่าก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยมีแฟนบอลเบียดเสียดเข้าไปชมเกมในสนามกันเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับมีแฟนบอลของ Indonesia เนี่ยมาชมฟุตบอลในครั้งนี้นะครับ 120,000 คนนะครับแต่ว่าความจุของสนามเนี่ยจุได้ประมาณ 80,000 คนเท่านั้นนะครับก็ทำให้มีเหตุเกี่ยวกับเรื่องของความเศร้าเกิดขึ้นนะครับในการแข่งขันกีฬา seagame ครั้งที่ 26 เมื่อวานนี้ครับมีแฟนบอล 2 คนนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นชาว Indonesia เสียชีวิตนะครับจากเหตุจลาจลในช่วงที่แย่งกันเข้าไปชมการแข่งขันฟุตบอลชายนัดชิงชนะเลิศนะครับที่สนาม โกเรล่าบุงกาโนหรือว่าสนามเสนายันเดิมนะครับในเกมที่แชมป์เก่า Malaysia นั้นเอาชนะจุดโทษไปได้เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ล่าสุดนะครับทางการ Indonesia ก็เปิดเผยว่าสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้น่าจะมาจากการเบียดเสียดกันจนขาดอากาศหายใจในช่วงที่เกิดเหตุจลาจลจากฟุตบอลนับร้อยคนก่อการจลาจลนะครับก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยมีแฟนบอลอีก 6 คนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับจนถูกส่งตัวเข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับก็ทำให้ เป็นเหตุเศร้า ในส่วนของเจ้าภาพ Indonesia เลยนะครับในขณะนี้นะครับต้องบอกว่าแฟนบอลเนี่ยก็ค่อนข้างจะ hardcore พอสมควรนะครับสำหรับแฟนบอลของ Indonesia นี่ชิงกับ Malaysia นะครับถ้าชิงกับทีมชาติไทยเนี่ยรับรองนะฮะเรียกว่าน่าจะมันแล้วก็น่าจะรุนแรงกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เศร้าพอสมควรสำหรับ seagame ในครั้งนี้นะครับมีแฟนบอลเสียชีวิตถึง2คนด้วยกันนะครับเอาละครับไปดูสรุป